ทุกๆเช้าที่หมู่บ้านมอแกนบนเกาะพะยามจังหวัดระนอง นอกจากเสียงคลื่น เสียงลม เสียงนกร้องและไก่ขันแล้ว ก็ยังมีเสียงของเด็กๆท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกที่สร้างความสดใสให้กับหมู่บ้านของเรา
โอเค เดี๋ยวครูมีคำถามนะ
แม้จะไม่ใช่โรงเรียนจริงๆ แต่เพื่อให้เด็กๆเหล่านี้อ่านออกเขียนได้ หนูจึงอาสาเป็นครูตั้งแต่เรียนจบที่วิทยาลัยเทคนิคระนอง เด็กๆเรียกหนูว่า ที่นี่หนูมีเพื่อนอีก2คน คือเอวุฒและไตนี ซึ่งมีความสามารถในการเล่นเซิร์ฟบอร์ด เราทำงานและช่วยกันดูแลหมู่บ้าน ชีวิตของหมู่เราทั้งสามได้รับการสนับสนุนจากคุณฟิลิป ครูอาสาชาวแอฟริกาใต้ ให้ได้เรียนหนังสือและทำงาน
เนี่ยเอามาแล้ว เนี่ยใช้อย่างเนี้ยน้ำแข็งก้อนเดียวค่ะ
คุณฟิลิปบอกว่าการศึกษาทำให้เราทันคน เมื่อเราทันคน เราก็จะกล้าทำตามความฝันมากขึ้น ถึงแม้ว่าไตนียังไม่ได้รับสัญชาติไทยก็ตาม เช่นเดียวกับชาวมอแกนที่นี่อีกหลายคนที่ยังไม่ได้รับการรับรองสัญชาติไทย ยังไม่มีบัตรประชาชนไทย ตอนนี้หนูเรียนจบแล้วก็จะคอยดูแลเอวุฒและไตนีซึ่งกำลังเรียนกับการศึกษานอกระบบอยู่ หนูอยากให้ทั้งสองคนเรียนจบเร็วๆ เพราะหมู่เรามีความฝันร่วมกันที่จะทำให้เป็นจริงให้ได้
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดระนอง และชมรมกีฬาโต้คลื่นจังหวัดระนอง ขอเชิญทุกคนมาร่วมลุ้นสนุกมันเร้าใจกับการแข่งขันกีฬากระดานโต้คลื่นหนึ่งเดียวในระนอง พยามเซิร์ฟเฟสติวัล 2022 ริมอ่าวใหญ่เกาะพะยาม พบกับหลากหลายลีลาจากนักโต้คลื่นชั้นนำจากทั่วไทยและทั่วโลกในการแข่งขัน 5 ประเภทกระดาน ร่วมชมและเชียร์นักกีฬารุ่นเยาว์และดาวรุ่งจากเกาะพะยาม
กีฬาวินด์เซิร์ฟเป็นของใหม่สำหรับคนมอแกน พะยาม ครูอำนาจสอนเพื่อนหนูคือเอวุฒและไตนีให้เล่นเซิร์ฟเป็น ครูช่วยหาอุปกรณ์ให้หมู่เรา และเซิร์ฟบอร์ดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าคลื่นน้ำทุกที่ไม่มีอะไรกั้น เซิร์ฟบอร์ดได้ทำให้เราได้รู้จักคนทุกชาติทุกภาษา ห้องเรียนกีฬาของเราเปิดกว้างมากขึ้น เอวุฒได้เป็นทั้งนักกีฬาและเป็นครู สอนเล่นเซิร์ฟให้กับเด็กๆ มอแกน คนไทย และคนต่างชาติที่สนใจ
First, if you lay down on the board, your feet is back there. Okay. Yeah. Not in on front too much. And not back too much. If you move here too much, the board is
Going up.
Yeah, it go up. And then if you paddle, the board is go like this. It's not go straight.
เอวุฒมักจะบอกกับคนที่มาเรียนเซิร์ฟว่าเราต้องประเมินคลื่นตลอดเวลา เพื่อเลือกวิธีการเล่นตามขนาดของคลื่น เพราะการปรับตัวตามสถานการณ์จะทำให้เราแก้ไขปัญหาต่างๆได้
โอเค
อ๋อไอ้นี่เหรอ
แล้วก็เป็นทั้งหมดกี่คน
ทั้งหมด
ชื่อของเด็กเขียนหลังกระดาษนั้นได้ก็ได้
นี่ให้บิงดูนี่ไง
ดูใครบ้าง
มี ยาย่าหนึ่ง แก้วสอง วาวาเอ้ยไม่ใช่ แพรวาสามผู้ชายมอสหนึ่ง สี่ ทรายห้า หกยอดิม ดินกับบอลนี่เอาไหมวุฒ
ดินกับบนเอาบอกว่าเอา
บอลนะ
นะฮะ
สอนก่อนไหม
บอลไม่เอาก่อนใช่ไหม
ดูก่อนเนาะ
ไม่ต้องบอกเดี๋ยวนี้เพราะว่าเราต้องรู้
ใช่ เราทำเสื้อแล้วนะวุฒ
เพราะ ก็ลองวันนี้ก่อนดูก่อนเนาะว่านั้นได้หรือเปล่า
แสดงว่าสองคนนี้ก็ลองก่อนพะโล้พะโล้พะโล้ตัด
พอเรามาเอาไปเรามาเอา
ไม้ตัดไอ้วุฒตอนนี้เขียนน่ะ
ใช่
แต่ไอ้วุฒิตานี่เขียนแล้วก็ เยี่ยมกับ
อ้ำ
อ้ำ
อ๋อ
แต่เขาไม่ได้ซ้อมเลยเนี่ย
นี่ก็ดู
โอเค
แล้วก็จะนับ
ถ้า
ลองดูก่อน
กระเจี๊ยบไหมอ่ะไม่เลยนะ
มา <laughs> ไปช่วยเด็กดูแล
เล่นเลย
ไปช่วยตอนนั้นไม่เลยนะเสียใจมาก
เด็ก ใช่ค่ะ
เอาทงกันเนี่ยอ๋อ
10 คนเท่านั้นนะ
เออ และวันแข่งเรากับเตน
ใช่เป็น 10 คนพอดีค่ะ
หมู่เราตัดสินใจพาเด็กๆลงแข่งขันเซิร์ฟบอร์ดประจำปี เอวุธจึงต้องรีบพาเด็กๆไปฝึกซ้อม แต่เพราะหาดที่มีคลื่นใหญ่พอที่จะเล่นเซิร์ฟได้มันอยู่อีกฝั่งของเกาะพะยาม และสะพานที่จะข้ามไปนั้นก็ยังสร้างไม่เสร็จ ถูกปล่อยคาราคาซังไว้ สะพานไม้ไผ่ก็ผุพังเกินกว่าที่จะเอารถขึ้นได้ หมู่เราจึงต้องไปทางที่อ้อมกว่าเดิมและบุกป่าฝ่าดงไปกว่าจะถึง บางช่วงทางขรุขระเกินกว่าจะนั่งได้ เด็กๆต้องลงจากรถและวิ่งไปดักขึ้นอีกด้านหนึ่ง แม้จะลำบากแต่หมู่เราก็ไปกัน เพราะหนูเชื่อว่ากีฬาคือภาษาสากลที่จะพาชาวมอแกนอย่างหมู่เราออกไปสู่โลกกว้างในวันข้างหน้า
โอเคนี่ขยับมานี่ขยับมานี่ครับแน
มาใกล้ๆไม่สี่คนมานี่สี่คนมานี่เอ้ย เว้ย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 ยืนยืนยืนเรียงกระดานเรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดาน
ยืนนั่งกระดานดู
เรียงหันมาหน้าหันหน้ามาหาพี่
ยืนฟันโดฟันโด
ตรงนี้
ด้วยวุฒิเชียงเดือนนี่นะ
ไปข้างหน้านี้ตรงนี้แล้วก็ฟังที่พี่พูดนะ หน้าไหนงานหน้าโอเค ตอนก่อนเราลงน้ำอ่ะเราต้องมาดูว่า ในอุปกรณ์ในการเล่นเซิร์ฟมันมีอะไรบ้างเข้าใจไหม อย่างแรกข้างหน้าเนี่ยเราเรียกจมูก จมูก จมูกแล้วก็ ข้างหลังนี่เราเรียกว่าท้าย หรือว่าท้ายบอร์ด
ท้าย
โอเค แล้วก็ ข้างหลัง เราเรียกว่าฟิน ฟินมีหลายอย่างไอ้นู้แข็งไอ้นี่นิ่ม อันนี้สำหรับเซิร์ฟแบบว่าสำหรับคนที่เพิ่งเรียน ไม่อันตรายมันจะนิ่มนี่ลองจับดู จับตรงนี้ตรงนี้
เอายืน ไอ้มอสอะตีนเนี่ยต้องไปฝั่งนี้ ไอ้ดิ้นตีนอะตีนยังไงต้องอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยให้ตรงๆอะ เอาไอ้บอลทำเลยบอลทำดิ ลองทำดู เอา ไปเลย
ดินดันตัวขึ้นใช่ดินเอาเท้า
ยืน
ดิน มาอย่างนี้เลยอย่า
ย่อหน่อย
ถ้าดินมาอย่างเงี้ย
สวย
มันช้ามันจะคว่ำได้เพราะมันไม่ตรงกันนะ พายเรื่อยๆเรื่อยๆเอาพายแรงๆแรงๆแรงฟังที่พี่พูดนะพาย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  พายพาย
ตาเจนี่เบาะเซิร์ฟสักเซิร์ฟที่ตา
พาเกะเนี่ย
เออ
ตาเนี่ย บนอล่า อันนี้ก็ตอบอ่ะ
เอบุเจบ่เนาะ
บอกเซิร์ฟว่า
บ่เซิร์ฟบ่ที่บิตา
บอก อด้วยเนี่ยบอกเอาบอกแกบอกเซิร์ฟ
อืม
แต่บอกแกจิตบัตเนี่ย
เออ
งอติงพอเองเอ็มตอกมอยเนี่ย
อืม
บุรุษพอเองบอกการแก่ฮะไว้หงบิเรื่องเป็นแม่ซาลางเชิงดูอ้อยเนาะ
อ๋อ
งอติงมันไปงออ่อนตอกมอย
ตานาเจ
แต่นั่นเอง บันจะบันยอนมันนี่
ก็
เออ
ตอนนั้นเนี่ย
กำลังจะจริตเดะเนี่ย
มันยุ่งก็
โตขึ้น
ออนไปเรียนข้างหน้า ให้ออนไปเรียน
สอเซขนา
ใช่
อ่า
ออนไปเรียนเรียนเรียนแล้วก็ถ้าเป็นจบป.6 หาออนไปเรียนกศนอยู่กับมอย เนาะ
เรียนจบแล้วก็จะได้สอนแพงงานเรียนอินเซิร์ฟเนาะ
อ๋อแล้วก็ออนไปเองรู้ นู่นเนี่ยคณิตตรงไทยอเมริกาแล้วก็ออนไปเองสื่อสารได้
อืม
อืม
<laughs> ใช่ไหมเนาะ
มอยมอย
แล้ว ถ้า มนุษย์ทานเนี่ยถ้ามนุษย์ทานเนี่ย
เราดี <laughs> แต่มันได้
ตาตาบอนอ
สมมติฮะ
แต่ลงยำเฟซมาให้ได้เนาะประกาศออนไลน์กันตอนเนี้ยเพจฮะตาอยู่ได้เนี่ยเพจตาแล้วก็
ประกาศดัมเฟ่ แล้วก็ ถ้ามนุษย์ห้าแอนเซอร์ผ่านก็ ร้องออนชนะบอกกาแฟเบรกนางกาแฟ
เออคุยกาแฟหรือคุยน้องแอนเลย
แล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรถ้าไม่ทำบทในนี้ก็
ไปคุยน้ำไป
ร้านของมันก็เนี่ยบะยีเปล่าเนี่ยบะยีเนี่ยคองคุย
ตะมาน้ำเออบอกบาจีหรือคุยบาจี ถ้า ช่วงบุกาถ้ามนุษย์ ออนเจสอนการบ้านเนี่ยก็จะสอนมนุษย์ที่มาจากอารินจากโรงเรียนน่ะเนี่ยการบ้านบุตรออนเจสอนจะก็จะสอน
ไอ
มนุษย์ที่งอดจอนจะก็สอนให้แล้วก็ช่วงว่างอยู่จะก็ลุกคุยข้อ อืม ลุกคุยกะลุงต้องคอยให้ได้
แต่ ความฝันจีเนี่ยจีงอนออน จะหมอแกนหรือว่า เด็กเด็กโตๆเนี่ยอยากให้ ไม่อยากให้เป็นเนี่ยงอนเอาหน้าไปเป็นแม่ซาลาเนี่ยอยากงอให้เป็น
อืม
เจ้าคนนายคนอ่ะไม่อยากให้เป็น
อืม
นั่นเนี่ย
กระทะก็ต้องสอนเพลงให้ได้อันเพลงอะไรที่ดี
ใช่ ก็ต้องสอน
แล้วบุกัด เราบุกัดต่อเราฮะเนาะ
อ๋อแล้วห้าเจ็บว่าบ่เชียงฮะ
ตาเชียงฮะ
ถ้าบบุกัดเนี่ยที่เขามาอยู่เบื้องตรงบ้องกับมวยเนี่ย เนี่ยกาย อนาคตถ้ากับมวยบอกโฮมสเตย์ฮะ มันคือ
เราบุกกันเนาะ
ไอ้
เนี่ยกะบางนุ่งเนี่ย
ก็คือว่า ฮะบะมนุษย์มาลายบะคุเรือมาลาย
มาลานำอาเกนไปด้วย
แล้วก็บะ
สังบักโลเนี่ยชอบสังชอบรัชนาบ่ไม่สังมากแล้วก็คันคูและแอมมอยเอาแต่อย่างแรกตาต้องเปิดร้านอาหารขณะเด้
เอ เอ อ๋อ
อืม
เปิดร้านอาหารเนี่ยมันหงที่ร้านเนี่ยก็จะได้บอกมาเอ้บอกนะมอย
เพราะ เอ เพราะ ถ้ากำมวยอยู่หาเพราะกำมวยดันแล้วเพราะว่ากำมวยมานำอยู่เนี่ยกำลังเนี่ย
อืม
เออนะ
นอ
ตอนนั้นกำลังมาที่เบตวิตาแต่ละเขาบะมอย
บะ ปะตาบะตากำมวยบะ
เออ
น้ำมันปลามุดเลย
สบายก็ยังสบายมอยนะประตูตาดุนเนี่ย
ไอ ที่นับมาไตนี่
แต่
แต่
มีคิดหนังนะว่า
บ้า
นั่งเป็นเลยบันแปลว่าบอกบุญยุยนั่งอยู่แล้วเลย
ตาฮะ
ยังกระเอียงเด้เยอะ
ตานะเอ็น
มั่นใจ
แนนมันใจนะเอ็นแบบของแนนตาเองเนี่ยคิดว่าอลังเชียง
นักกีฬาตะเอ
อืม
อันเชียงฮะ
เออ ตาก็เนี่ยฝีมือป้า
ฝีมือ
เออ แล้วก็ แล้วก็ตากุมาปีตาก็ตอลองตานาแบบ
เอ
ว่าเอ็นจีเพียร่า แล้วก็มารีเวลาลังในเอ็นเนี่ย
อะไรตัวข้างนอก
อะไรตกฮะแค่สนุกไหมก็อันตะดัน
สนุกสนุกไหมครับ
แค่
ประสบการณ์ว่าเอเป็นจิบโดบุโด
เออ
ออนลังแซมดันว่าไอ้หมอ
หมอแกง
หมอแกนก็เคย
แกนก็
เชียงป่า
เย็นป่าเป็นเอ
ไอ้
เออ
เสียงป่า
ออน
ถ้านั่งก็มอนั่นเนาะ
เย็นหมูกระทะแม่
เอ้ย
ถ้านังถ้าหมอแกนนังก็ให้ออนแซมก็ดันว่าหมอแกนก็
หมอแกนกันเชียร์
เชีย
ไอ้เชียงป้า
เอมองให้
แต่ถ้านั่งห้าตัวห้าผากิมันด้วย
ไอ้
ปะเกะนะเด้
เอ้ยผากิเนี่ยได้แบบเรานะ
มันจะมีทุกปีเลยนะ
ขอเชิญรับได้เลยนะครับ ฮีทที่ 4 คนที่ 1 มนตรีแก้วพิพัฒน์ สีแดงนะครับ พงศกรเพ็ญนวลอองนะครับ สีขาวนะครับ ณัฐวินปกสกุลนะครับสีเหลืองนะครับ เอวุฒทะเลลึกสีน้ำเงิน เอวุฒทะเลลึกสีน้ำเงินนะครับ
การแข่งขันในปีนี้มีนักกีฬาจากหลายประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน เอวุฒ ไตนี และเด็กๆรู้สึกตื่นเต้นกันอย่างมาก เพราะหมู่เราเป็นเพียงชาวมอแกนตัวเล็กๆบนเกาะแห่งนี้ การแข่งขันแบ่งเป็นกลุ่ม
โอเคครับ
ผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดในแต่ละกลุ่มก็จะได้เข้าสู่รอบต่อไปจนกว่าจะได้ผู้ชนะเลิศ
ยกมาจากข้างนอกแล้วนะครับ โอเคเหลืองพาย speed น้ำเงินมายัง speed อยู่ครับน้ำเงินขึ้นมาหนึ่ง
ความประหม่าทำให้ร่างกายเกร็งไปหมด
เทิร์น มาสวยๆนะครับ
การกะจังหวะก็เกิดความผิดพลาด
ยังไปอยู่ครับ speed อยู่ ตามไหมครับสีขาว แบ็กกลับมาสวยครับยัง speed อยู่ปั๊มบอลน้ำเงินไปแล้ว แบ็กสวยครับยังไปต่อได้ครับ เสียหลักนะครับเสียหลักไปนิดนึง
สีแดงค่ะ ไม่ทัน
ไม่ทันนะครับ 10 วินาที Counting down 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ โอเคครับ
แต่นี่คือประสบการณ์ที่หมู่เราได้รับ เมื่อจบการแข่งแต่ละรอบ จะมีกองเชียร์เด็กๆวิ่งไปต้อนรับผู้ชนะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่เอวุฒ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะสิ่งสำคัญกว่านั้นคือการที่เอวุฒได้อยู่ในการแข่งขัน
heat ที่ 5 นะครับ
ได้อยู่ในท้องทะเลเดียวกับคนอื่นๆ ได้มีศักดิ์ศรีที่เท่าเทียมกับทุกคน และนั่นก็มากพอที่ทำให้เอวุฒเป็นผู้ชนะในสายตาของเด็กๆชาวมอแกนด้วยกัน
พื้นแผ่นดินที่นี้ทรัพยากรมั่งมีมากมาย ครั้งปู่ย่าตายายก็เคยใช้ดำรงชีวิต ส่งถึงลูกถึงหลานเรียนรู้กันโดยสุจริต แต่ท่านคงไม่คิดว่าชีวิต ของพวกเราจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นกลุ่มเป็นก้อนเกิดทับซ้อนขึ้นในสังคมแต่เราก็ยังรื่นรมประคบประงมรากเหง้ามาได้จึงชวนกันมาร้องเพลงบรรเลงชีวิตกันใหม่ ให้ความสิวิไลคืนสู่ความหมายว่าต้องก้าวไปด้วยกัน มาพวกเรา มาเชื่อมโยงให้รักมันคงช่วยกันเสริมส่งความฝัน เท่าเทียมทุกทางวิธีพร้อมกัน สร้างสรรค์ ประเทศไทยให้งดงาม เราต่างมีศาสตร์ศิลป์ทุกท้องถิ่นเป็นเอกลักษณ์ ยิ่งพอได้รู้จักยิ่งหลงรักในกันและกัน ยอมรับความหลากหลายมัดหัวใจความเหมือนให้มัน ล้อมรวมชาติพันธุ์กลายเป็นเธอกับฉันรักกันตลอดไป เปลี่ยนเป็นกลุ่มเป็นก้อนเกิดทับซ้อนขึ้นในสังคมแต่เราก็ยังรื่นรมประคบประงมรากเหง้ามาได้จึงชวนกันมาร้องเพลงบรรเลงชีวิตกันใหม่ ให้ความสิวิไลคืนสู่ความหมายว่าต้องก้าวไปด้วยกัน